สวัสดีแฟนๆของเกมปลูกผักทุกคนนะครับ อันนี้เป็นตอนที่ 11 นะครับของ Story of Season Friend of Mineral Town นะครับ ไปดูอัปเดตกันนิดหนึ่งนะครับ จาก part ที่แล้ว ก็นี่นะครับ อย่างที่เห็นว่ามีบัวรดน้ำที่ เหมือนจะอัปเกรดนำเพื่อนไปเลยนะครับ ก็มันเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจำเป็นในตอนแรกนะครับ เหตุการณ์ก็ เจอไปหมดแล้วนะครับ เหมือนป๊อปลิจะนำหน้าเพื่อนไปหนึ่งเหตุการณ์นะครับ แต่ว่ายังไม่เจอคู่แข่งของป๊อปลิเลยนะครับ เหตุการณ์คู่แข่งซึ่งเดี๋ยวจะพยายามทำให้ได้ภายในซีซั่นนี้นะครับ เพราะว่าใครจะอยู่แค่ในหน้าร้อนนี้เท่านั้นเอง เดี๋ยวหน้าอื่นจะทำไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ที่สำคัญก็คือมี สมาชิกใหม่นะครับ อ่านว่าอะไร Van V A N Van นะครับ ก็เข้ามาอยู่ใน หมู่บ้าน Mineral Town ของเรานะครับ ก็เขาเป็นหนึ่งในพ่อค้าเล่ อีกหนึ่งคนนะครับ ก็ซื้อของได้จากเขาหลายอย่าง ก็มีแร่ขายด้วยนะ แล้วก็มีเนี่ยนะครับ Record Player นะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียง ก็ เดี๋ยวแผ่นเสียงก็อาจจะไปซื้อที่วานได้ที่แวนได้อยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันเบาไปหรือเปล่านะครับ ใน part นี้คือ ผมเปลี่ยนตัว headset ใหม่นะครับ ถ้ามันเบาไปยังไง <laughs> เดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เช็คระดับมากนะครับ แต่ว่าดูระดับใน ตัวโปรแกรมที่อัดมันก็โอเคนะ ก็เดี๋ยวน่าจะ จัดการเรื่องราวประจำวันก่อนนะครับ ภารกิจ ในฟาร์ม แล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็มาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมีน้ำต้องลดให้กับ สับปะรดนะครับ เยอะมากเลย แล้วก็ไก่ เหมือนจะยังไม่ได้ออกไข่ทองคำเลยนะครับ ตัวเจ้ามีอาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะ ชนะการแข่งขันมาก็ตามนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าต้องรอให้หัวใจมากกว่านี้อีกหรือเปล่า เหมือนจะเจออีเวนต์นะครับ ที่บนภูเขา เป็นอีเวนท์ที่บาซิลนะครับ พ่อของแมรี่นะมาอยู่กับเจนนิเฟอร์นะครับ ก็บาซิลก็เหมือนจะคุยอะไรกับเจนนิเฟอร์บางอย่างนะครับ ก็บอกว่า ใช่แล้วมันเป็นแบบนี้ แล้วก็บอกว่าเห็นไหม ว่าเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นนะครับ เจนนิเฟอร์ก็บอกว่า อ่าฮะ ฉันเห็นละ มันดูน่าหลงไหลน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ ก็เป็นตัวเราเดินเข้ามานะครับ ก็ทักทายเรานะครับ ฮัลโหล ทั้งสองคนนะครับ บาซิลก็บอกว่า good morning นะครับ เจนนิเฟอร์บอกว่าถามว่าเธอทำอะไรอยู่นั่นเหรอก็คือ เหมือนเธอจะคล้ายๆว่า คุยกันหรือว่าประชุมเรื่องเกี่ยวกับ พวก พืชพวกพฤกษศาสตร์นะครับ บาซิลก็บอกว่าเหมือนเรากำลังสำรวจพวกดอกไม้เนี่ยอยู่นะครับ ก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับนอกจากจะมาสำรวจ แล้วก็แชร์เรื่องความคิดเกี่ยวกับ ดอกไม้พวกนี้นะครับให้กับอีกคนนึง บาซิลเนี่ยบอกว่าเขาทุ่มเทมากนะครับในชีวิตเขาให้กับเรื่องของพฤกษาศาสตร์แต่เหมือนเจนนิเฟอร์เนี่ยก็จะมีความรู้เท่าๆกับเขาเลยนะครับเนี่ย ก็บอกว่าเหมือนเจนนิเฟอร์เนี่ยจะ มีมุมมองด้านพฤกษาศาสตร์ที่แตกต่างไปจากเขาอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าก็เหมือนจะตั้งแต่นี้แล้วก็ต่อไปก็จะ เหมือนเขาก็น่าจะเหมือนว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันอะไรครับ เจนนิเฟอร์บอกว่าเธอต้องยอมรับนะครับว่าเธอ ก็มีความสนใจเรื่องการคล้ายๆว่าสำรวจหรือว่าอะไรเกี่ยวกับพวกพืชพวกนี้อยู่เล็กน้อยอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าการได้ดูพวกดอกไม้มันบานเนี่ยด้วย การดูแลจาก ดวงอาทิตย์ เหมือนกับเป็นการสื่อสารกับ <laughs> Mother of Nature นะครับ เจนนิเฟอร์ก็เป็นคนที่บ้าเรื่องพลังของธรรมชาตินะครับถ้าใครจำได้ เจนนิเฟอร์ก็บอกว่า เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่ไม่เป็นใจแบบนี้นะครับแต่ดอกไม้มันก็ยัง คล้ายๆมัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นเป็นวันที่ไม่เป็นใจแบบนี้แต่ก็เหมือนว่าเธอก็ได้เหมือนว่าเติมเต็ม ชีวิตหรือว่าเป็นรางวัลให้กับเธอนะครับที่ได้เห็นอะไรแบบนี้เหมือนว่าได้เห็นดอกไม้มันบานเนี่ยแหละ เจนนิเฟอร์บอกว่าเหมือน ตอนนี้ดอกไม้หลายๆดอกมันก็ยังคล้ายๆว่า มันยังหุบอยู่นะครับ ในเวลาเนี้ยมันยังไม่ได้เปิดหรือว่ามันยังไม่ได้บานออกมารับแสงอาทิตย์นะครับครับถามว่า เราคิดว่ามันเป็นยังไงนะครับเจนนิเฟอร์ก็บอก passion นะครับ <laughs> แล้วก็ยังพูดด้วยนะครับถึงว่าพวกเหล่า bee นะครับพวกเหล่าผึ้งหรือว่าแมลงเนี่ยก็ มาคล้ายๆว่ามา เอาเกสรจากดอกไม้ในตอนเช้าใช่ไหมนะครับ ก็มันก็เหมือนกับ มันมีแรงดึงดูดนะครับหรือว่าหลอกล่อให้พวกแมลงเนี่ยเข้าไปหา ดอกไม้หรือว่าเข้าไปหากลีบดอกไม้เพื่อจะไป คล้ายๆว่าปล่อย หรือว่าลิ้มรสน้ำหวานนะครับอะไรประมาณนั้น เจนนิเฟอร์เขาก็บอกว่าถ้าเรา เหมือนว่าลองฟังดูดีๆนะ เราเหมือนจะได้ยินเสียงของดอกไม้เลยแล้วก็ดอกไม้จะพูดกับเราว่าเหมือนประมาณว่า โปรยความรักของเรา โปรยความรักของฉันไปทั่วโลกอะไรประมาณนั้นนะครับก็น่าจะพูดถึงกลีบดอกไม้หรือว่าเกสรดอกไม้อะไรประมาณนั้นนะครับตอนที่ดอกไม้มันบาน บาซิลก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ที่ดอกไม้มันบานเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับไม่ใช่ว่า passion อะไร <laughs> นั่นแหละครับก็คือเวลาดอกไม้มันตูมหรือว่ามันบานก็เนี่ยมันเป็น <laughs> เกี่ยวกับการที่อุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงนะครับเจนนิเฟอร์ก็ดูเหมือนจะหัวเสียนิดนึง ก็เลยบอกว่าแหม พูดซะแบบ ตรงเลยนะครับ ดูเหมือนว่าไร้หัวใจนิดนึงเจนนิเฟอร์ก็บอกว่าจริงๆเธอก็ไม่ได้ว่าจะไม่ยอมรับเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรอก แต่สำหรับเธอนะมันเป็นอะไรที่มันโรแมนติกนะครับเป็นอะไรที่มันดูมีจิตวิญญาณนะครับของ Mother of Nature อะไรของเธอนั่นแหละ <laughs> ถ้าต้องตอบแบบนี้แสดงว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ความรักนะครับ แสดงว่าเป็นความรักหัวใจสีดำของเจนนิเฟอร์นะครับข้อแรก ก็ตอบประมาณว่า <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าปวดหัวนะครับเราก็ต้องตอบเอาใจเธอนะครับ แล้วก็ต้องตอบว่าเห็นด้วยนะครับเป็นพลังของดอกไม้ เราก็จะได้ค่าหัวใจจากเจนนิเฟอร์นะครับเจนนิเฟอร์ก็ดีใจนะครับก็บอกว่าอ่าฮะ ก็ขอบคุณเรานะครับแล้วก็ เหมือนพูดเกี่ยวกับสำนวนหน่อยนึงนะครับประมาณว่าคิดว่าเธอกับเราเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นถั่วสองอันที่อยู่ในฝักเดียวกันหรือว่าเป็นดอกไม้ที่อยู่ในกิ่งเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะครับก็คงจะบอกว่าเราสองคนเนี่ยมีอะไรเหมือนกันเลยนะครับ <laughs> บราซิลก็บอกว่ามัน คือจริงๆมันก็จริงนะครับคือคนเราก็คล้ายๆว่ามีเข็มทิศอยู่ในตัวเองนะครับว่าเราจะมองโลกไปในแง่มุมแบบไหนนะครับ บราซิลบอกว่าสิ่งที่ดี มันก็มีอยู่มากมายนะครับก็คือ การจะมองโลก ไปในทิศทางไหนนะมันก็ <laughs> เราก็มันมีความเป็นไปได้ในมุมมองหลายแบบนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นทางวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นทางโรแมนติกนะครับ แต่ว่าทั้งสอง point of view เนี่ยหรือทั้งสองมุมมองเนี่ยมันก็ นำไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าทั้งสองมุมมองนี้มันเป็นการรักพืชหรือว่ารักธรรมชาตินะครับ เขาก็บอกว่า แหมดูเวลาแล้ว เขา <laughs> ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ แล้วก็บอกว่าเขาก็เหมือนน่าจะได้ข้อมูลมากพอแล้วนะครับถ้าเราไม่ว่าอะไรเขาขอตัวก่อนนะครับสำหรับวันนี้ เจนนิเฟอร์ก็บอกเรามาคิดเธอบอกว่ามาคิดดูอีกทีนะครับแล้วก็ถามเรานะครับว่าเรามาทำไม บนภูเขาตอนเช้าแบบนี้นะครับ มีธุระอะไรที่นี่หรือเปล่านะครับ ตัวเราส่ายหัวจริงๆก็มีนะครับผมจะมาตัดไม้ <laughs> เจนนิเฟอร์ก็เหมือนจะพูดสำนวนอีกแล้วนะครับก็บอกว่า ประมาณว่าขาเราพาเรามาที่นี่มาทางนี้เองเหรอ <laughs> แล้วก็พูดว่าเหมือนมันเป็นออร่าจากภูเขาแน่เลยที่ทำให้เรามาที่นี่นะครับ แล้วก็ยังพูดถึงไอ้พวก Special Energy นะครับ เป็นพลังงานพิเศษจากภูเขานะครับเนี่ย ที่เหมือนว่าดึงดูดวิญญาณของเราอะไรประมาณนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ แสดงว่าผมได้ 2 ครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโน้ตไว้ก่อนนะครับ ว่าหัวใจสีดำ Black Heart นะครับของ Jennifer ครบแล้วนะครับ หัวใจสีดำของภาคนี้มี2เหตุการณ์นะครับ ไม่เหมือนอย่างเพย์1มีแค่1เหตุการณ์เท่านั้น ภาคนี้มี2โอ้ผมให้ <laughs> ระหว่างทางกลับผมเดินมาจะมาตัดไม้ก็เจอเจนนิเฟอร์นะครับ ก็เลยเอาดอกไม้จะให้เธอสัก1ดอกนะครับ ก็เหมือนหัวใจจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีม่วง ก็เนี่ยนะครับ เธอก็เหมือนคำพูดตรงนี้จะไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเธอก็จะพูดตรงนี้นะครับ ว่าเธอก็จะอยู่ที่เต็นท์ตรงนี้คนเดียวนะครับ บางครั้งอะไรประมาณนั้น แล้วก็พูดถึง energy บ้าบออะไรของเธอนั่นแหละ <laughs> ธรรมชาตินะครับ เธอรักธรรมชาติมาก เดี๋ยวผมจะเอาดอกไม้ไปให้นางฟ้าเป็นครั้งที่ 37 นะครับ ซึ่งคาดว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวลองดู ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นครั้งที่ 37 เดี๋ยวผมจะ refill พลังงานสักหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว take note ด้วยนะครับ ว่าเป็นครั้งที่ 37 ละ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็มาอัปเดตแล้วกัน เดี๋ยวผมจะ <laughs> ฟาร์มขวานนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันตัดไม้ได้ช้ามากนะครับ ก็อยากจะสร้างบ้านเร็วๆกว่านี้นะ ตอนนี้ไม้มันมีแค่ 252 เองนะครับ ก็เลยอยากจะหาไม้ให้ได้เยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าพูดถึง เรื่องไม้น่ะ คือมันก็ไม่ได้มีท่อนที่มันเป็นตอไม้ให้ตัดทุกวันนะครับ บางวันมันก็มี บางวันก็ไม่มีนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นค่าแรนดอมหรือว่าถ้าเรามาช้าไอ้เจ้าก๊อตมันตัดของเราไปแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> แต่ก็ยังไงก็ตามก็ต้องฟาร์มต้องฟาร์มเปอร์เซ็นต์ของขวานอยู่ดีนะครับ ยังไม่ขึ้นเลยนะ น่าจะต้อง 50 นะครับ เพราะว่า 43 ยังไม่เปลี่ยนเลย โอ้ ถ้าจะไม่ไหวแล้วนะครับ อาจจะต้องไปนอนแล้ว แบบนี้น่าจะตื่นสายด้วยนะครับ ไม่เคย stamina ไม่ใช่ <laughs> ไม่เคย fatigue สีเขียวแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ดูเหมือนตัวจะแย่ละ อาจจะต้อง refill อาบน้ำสักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันในวันพรุ่งนี้ต่อเลยดีกว่านะครับ วันนี้ <laughs> ฝนตกนะครับ ก็เป็นหนึ่งวันที่ <laughs> บอกตรงๆว่าเป็นหนึ่งวันที่ดีนะครับ เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจรดน้ำนะครับ มันเยอะแยะเหลือเกิน แล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะทำเหตุการณ์ Black Heart Event เนี่ยนะครับของคนอื่นๆ น่าจะให้ได้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่า ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆก็เหมือนว่าหัวใจของคนอื่นก็ เหมือนว่าใกล้จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวจะเก็บเหตุการณ์ Black Heart ได้ไม่ครบนั่นเอง เหมือนตอนนี้ความสัมพันธ์ของเรากับสาวๆหลายคนก็ค่อนข้างดีแล้วแหละครับ มันได้จากเหตุการณ์นู้นบ้างนี่บ้าง แล้วก็ อย่างเช่นงานเทศกาลนะครับ ที่มันเพิ่มค่าความสัมพันธ์กับคนที่ไปคุยได้เยอะนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เอาของไปให้ก็ตาม แล้วก็เดี๋ยวมีวันที่ 17 นะครับ เป็นวันเกิดของรัน หรือว่าของแอน เพียงแต่ว่า ผมไม่รู้เดี๋ยวว่าภาคนี้มันมี อันนี้ยังไม่ขึ้นอยู่อันนึง เดี๋ยวผมรอเก็บพรุ่งนี้เลยแล้วกัน คือผมไม่แน่ใจว่าภาคนี้มันมีอะไรล่ะ จดหมายที่ชวนไปงานวันเกิดของรันหรือเปล่านะครับ ภาคนี้ แต่ที่แน่ๆ ต่อให้มีหรือไม่มีก็ตามนะครับ คือ ค่าความสัมพันธ์ของเรากับเธอก็ยังไม่ได้เยอะอยู่ดีเท่าที่เธอจะชวนเราไปนะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะลองดูข้อมูลนะครับว่า สามารถทำอีเวนต์หัวใจสีดำของคนไหนได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันอ๋อมีตรงนี้โตด้วยนะครับเดี๋ยวผมเก็บไปเลยดีกว่า เพราะว่าอันนี้มัน regrow ได้ใช่ไหม มันโตใหม่ได้นะครับ ไม่ต้องปลูกใหม่ เช็คดูเหตุการณ์ คู่แข่งแล้วนะครับ ของป๊อปลี่กับไข่ เหมือนว่าอาจจะต้อง หัวใจต่ำกว่าสีม่วงนะครับ เหตุการณ์คู่แข่งครั้งที่1อาจจะเกิดขึ้น ไม่แน่อาจจะต้องลดหัวใจของป๊อปลี่โดยการเอาของที่ไม่ชอบไปให้นะครับ ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นะครับ ช่วงบ่าย2ถึง4โมงในวันที่อากาศดี ซึ่ง ที่แน่ๆต้องรออาทิตย์หน้าเลยนะครับ เพราะว่า เนี่ยวันนี้วันอาทิตย์ก็ฝนตกซะด้วยนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับ ต่อให้หัวใจจะ อยู่ในเงื่อนไขก็ตาม เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยู่ดี แล้วก็วัน พรุ่งนี้นะครับ เหมือนจะมี ไต้ฝุ่นใช่ไหมน่าจะมีไต้ฝุ่นมานะครับ แสดงว่า เราน่าจะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็อย่างใน Harvest Moon Back to Nature หรือว่าของ Play 1 นะครับ หลังจากวันที่ไต้ฝุ่นถ้าเราไปที่ชายหาดจะมี เหตุการณ์ที่เราเจอกับใครนะครับ ที่มีขวด อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ใครจะมอบคล้ายๆน้ำหอมอะไรที่เขาเรียกว่า Love Potion นะครับ ให้เรา ผมไม่รู้ว่าในภาคนี้มีหรือเปล่า ผมอาจจะต้องเช็คข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับ ว่า จะมีไหมนะครับในเวอร์ชันนี้ ก็เช็คดูแล้วนะครับ เหมือนว่าจะ ไม่มีนะ <laughs> ในเวอร์ชันนี้นะครับ อันนี้คือไต้ฝุ่นปะ โอเค ออกไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่เห็น ก็คงนอนอย่างเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ที่ <laughs> ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ผมตั้งใจจะไปอัปเกรดขวานนะ เพราะว่าเมื่อวานฟาร์ม EXP มานะครับ สามารถอัปเกรดได้ ผมยังไม่รู้เลยว่ามีแร่อยู่ หรือเปล่านะครับ มีอยู่อันเดียวด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ย แต่อย่างที่เห็นทำอะไรไม่ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่ปล่อยให้ผ่านไป เหมือนจะได้ตังค์หนึ่งกิล1บาทจากอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่รู้นะครับ ทำไมวันนี้มันเงียบๆอีกแล้วล่ะ ฝนตกอ่ะ โอเค ฝนตกอีกหนึ่งวันนะครับ ก็มาดูหลังจากไต้ฝุ่นหรือว่าพายุหน่อยแล้วกันนะครับ ดูแล้วไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ เนี่ยผักก็ยังอยู่ครบทุกอย่างเลย น่าจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้ข้อมูลเหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่เห็น มันไม่ได้ทำลายอะไรไปนะครับ ถ้าเป็นอย่าง Back to Nature ของ Play 1 นี่ก็ พวกผักอะไรมันก็จะแหว่งๆไปบ้างนะ แต่ว่า ในเวอร์ชันนี้ไม่ได้มีอะไรแหว่งไปเลยนะครับ ก็มาอัปเกรดขวานกันหน่อยนะครับ 3,000 นะ แล้วก็ใช้เวลา 1 วันนะครับ <laughs> เหมือนจะ มีเรื่องไม่ดีแล้วก็ ไม่ดีมากๆด้วยนะครับ เพราะว่า วานนะครับ หรือว่าแวนเนี่ย จะ เปิดร้านขาย สัตว์เลี้ยงอยู่ราวๆแถวๆนี้นะครับ ในวันที่ 15 ประเด็นคือว่าจะต้องเป็นอากาศดีเท่านั้นนะครับ ในเนี่ย weather ที่มันเป็น sunny นะครับ หรือว่าวันที่ ฝนไม่ตกอ่ะ แล้วฝนมันดันมาตกวันที่ 15 อีกนะครับ มันหมายความว่าผมอาจจะซื้อสัตว์เลี้ยงไม่ได้เนี่ย คือ <laughs> อะไรจะซวยขนาดนั้น ผม ไม่อยากโหลดแล้วอ่ะ แต่ก็อยากได้สัตว์เลี้ยงอ่ะ ผมเอาไงดี ถ้าโหลดใหม่ก็ตั้งแต่วันที่ 12 อ่ะนะครับ แต่มันก็นานนะ เดี๋ยว ผมอาจจะโหลดใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่า <laughs> เราจะได้ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงเราก็จะได้ฝึกไปด้วยได้นะครับ มัน <laughs> โอ้เซ็งเลย เรามีสัตว์เลี้ยงเราจะได้ฝึกไปด้วยได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเทศกาลปีหน้าเดี๋ยวเราจะฝึกไม่ทันนะ ผมอาจจะ <laughs> โหลดใหม่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวกลับมาอีกทีก็ จะมาถึงตรงวันที่ 15 ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องโหลดเล่นใหม่ตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ <laughs> ฝนมาตกอะไรวันนี้ก็ไม่รู้นะครับ โอเค ก็ <laughs> ตามนั้นแล้วกันนะครับ เพราะไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอ่ะ แล้วผมจำได้ว่ารู้สึกว่า วันที่ 15 ของเดือนหน้ามันมีเทศกาล ซึ่ง แวนก็บอกแล้วด้วยนะครับ ว่าเขาจะไม่เปิด ช็อปอะ ในวันที่ 15 ของ ฤดูใบไม้ร่วงหรือยังไงเนี่ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นเดือนหน้าก็ซื้อไม่ได้อีกอะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยวจะ ผมว่าโหลดใหม่เล่นแค่3วันก็ยังดีกว่ารอฤดูหนาวเลยนะครับ แบบนั้นน่าจะดีกว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว <laughs> โหลดใหม่แล้วกลับมาถึงในวันที่15ของอันนี้เลยแล้วกันนะครับ จะโหลดใหม่ตั้งแต่วันที่12นั่นแหละ กลับมา <laughs> กันอีกครั้งนะครับ ในวันที่15ทีนี้อากาศดีนะ <laughs> ก็ได้ แวนก็ได้เปิด เพทช็อปสักทีนะครับ โอ้ มีขนมของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า แต่มันแพงมากนะครับ 1,000 แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงแค่2ชนิดนะครับ มีเพนกวิน กับเนี่ย เนวี นาวีเพนกวินอะไรเนี่ยนะครับ เอาตัวธรรมดาแล้วกันนะ 30,000 นะ โอ้โห <laughs> ดีที่มีเงินอยู่นะครับ ผมชื่อว่าบิสกิตแล้วกัน ก็ได้แล้วนะครับ สัตว์เลี้ยง <laughs> ตัวแรกซื้อขนมสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ แพงมากนะครับ 1,000 โอ้ ได้สักทีนะครับ ดูยังไงล่ะเนี่ย เนี่ยนะครับ สัตว์เลี้ยง ก็เหมือนจะวิ่งอยู่ <laughs> ในฟาร์มอะนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์กันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งสร้างไป เมื่อวานเอง เพราะว่าวันที่14เหมือนพายุไม่เข้าด้วยนะครับ เวลาตอนโหลดใหม่แล้วเนี่ย เหมือนพายุไม่เข้านะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ขวาน Golden Axe นะครับ จริงๆอยากจะทำ ค้อนไปเลยนะครับ เพราะว่าผมไปฟาร์มมาแล้วเหมือนกันนะครับ ค้อน แต่ว่าก็ไม่มีแร่ในการอัปเกรดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะได้ <laughs> เท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ยังไงก็ได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน เป็นยังไงบ้างนะครับ อันที่2มันคืออะไรอ่ะ เนี่ยเหมือนม้ามันก็มีนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ไอ้กลมๆนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน เป็นของเล่นป่ะ อันนี้นะครับ เจ้าบิสกิต อย่าบอกโอ้โห มันคือขนมเหรอเนี่ย แล้ว <laughs> มัน1,000อะนะครับ ก็คงจะซื้อให้บ่อยๆไม่ไหวหรอก เพราะฉะนั้นก็ <laughs> นานๆทีแล้วกันนะครับ แต่พูดถึงว่าแวนครับเปิดร้าน แค่ช่วงวันพุธวันที่ 15 นะครับ แสดงว่าก็อาจจะ ไม่ได้ให้ได้บ่อยๆนะครับ ก็คงประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ มีเพนกวินอยู่ใน <laughs> ฟาร์มของเราแล้วนั่นเองนะครับ เหมือนผมจะให้ของนางฟ้าไปน่าจะเป็นครั้งที่ 40 แล้วนะครับ แต่ว่า น่าจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มาอัปเดตสัตว์เลี้ยงนิดนึงนะครับ เหมือน มันจะเดินเข้าบ้านตอน 2 ทุ่มนะครับ ถ้าเป็นพวกม้าพวกวัวมันก็เดินเข้าคอกนะ แต่ว่า <laughs> สัตว์เลี้ยงก็เดินเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเลี้ยงได้ ถึง 5 ตัวด้วยกันนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีให้ซื้อแค่ เพนกวินนะครับ กับไอ้นาวีเพนกวินอะไรนั่นน่ะ มีแค่2ตัว ผมคงไม่ซื้อทั้ง2นะครับ ไม่มีตังค์เพราะมันตัวละ 30,000 เดี๋ยวจะต้องหาเงินเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า เหมือนสัตว์เลี้ยงต่างๆจะปลดล็อกในฤดูกาลที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ดูจากข้อมูล ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ แต่ยังไงก็ได้เจ้าเพนกวิน <laughs> เจ้าบิสกิตนี่มาแล้วแล้วกัน แล้วก็ผมดูทีวีนะครับ ช่อง Entertainment ได้ เมนูอาหารมานะครับ เป็น <laughs> Raisin Bread ก็ดูในวันที่ไม่ใช่วันที่วัน ดูในวันอังคารนะครับ แสดงว่ารายการอาจจะมาทุกวันอังคารหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันในวันอังคารหน้าแล้วกันนะครับ ส่วนวันสำคัญน่าจะ อันนี้เป็นวันเกิดของแอนนะครับ ของรัน แล้วก็เทศกาลสำคัญน่าจะเป็นวันนี้เลยนะครับ ประกวดวัวแน่นอนเลยเนี่ย แล้วก็ดอกไม้ไฟนะครับ อันนี้ ก็จะเหลืออีก2วันนะครับสำหรับเดือนนี้ถ้าเป็นเทศกาลนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ สัตว์เลี้ยงในวันที่ฝนตกก็ <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็อยู่ตรงเนี้ย แต่ดูเหมือนว่าหัวใจก็จะ ขึ้นไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ อาจจะมี หลอดข้างล่างนะครับ น่าจะเป็น หลอดของ ว่ามันเก่งในการ มันเป็นสัญลักษณ์ของไอ้กลมๆอ่ะ มันคล้ายๆจานร่อนนะครับ นั่นแหละน่าจะเป็น <laughs> ว่ามันเก่งในการ ไปเก็บไอ้จานร่อนแค่ไหนหรือเปล่า เพราะว่า สัตว์เลี้ยงเราต้องใช้ในการเข้าแข่งขันไอ้เฟสนะครับ แต่ก็คงจะได้ในปีหน้าแล้วนะ เพราะว่า <laughs> มันผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับเทศกาลนั้น ก็มาแทนว่ายน้ำนะ อย่างที่เห็นนะครับ เรามาดูขวานที่อัปเดตกันมาหน่อยนะครับ ก็ชาร์จได้4 เลเวลแบบนี้นะครับ ก็ต้อง ทำแบบนี้ถึง2ทีนะครับ แต่ก็ <laughs> ช่วยประหยัดเวลาได้เล็กน้อยอยู่เหมือนกัน ท่อนไม้ก็มี 316 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้ 450 ในการสร้างบ้านขั้นต่อไป ประเด็นคือว่า ผมไม่มีตังค์แล้ว <laughs> นะครับ เหลือแค่ 7,000 อาจจะยังสร้างบ้านไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะต้องรอลุ้น สับปะรดเลยนะ ในการที่จะทำอะไรต่อไปได้นะครับ เอ้าเหมือนว่าครั้งนี้ผมให้ Goddess น่าจะมีของตอบแทนนะครับแสดงว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่40หรือเปล่า เพราะว่า คือผมก็ไม่ได้นับ คือก็นับนะครับแต่ว่าไม่ได้นับเป๊ะมาก ก็ได้ White Glass มาอีกแล้วนะ เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้นับเป๊ะมากแล้วประกอบกับว่าคราวนี้มีการ โหลดเซฟใหม่ด้วยนะครับเพื่อวันที่15ก็แสดงว่าครั้งนี้น่าจะ40นะครับ เพราะว่าดูจากการที่ได้ของ มาตอบแทน1อันแล้วกัน วันพุธก็อย่างที่รู้นะครับว่าแวนจะเปิดร้านขายของผมจะซื้อแร่นะครับเพื่อไปอัปเกรด ค้อนนะแต่ก็น่าจะใช้เงินอีก 3,000 นะครับแล้วก็ Record Player 1 นะครับ มันคือ เพลงอะไรเนี่ย Spring Theme นะครับ Outset of Season ไม่รู้มันคือภาคไหนนะครับอาจจะลองซื้อไปฟังกันดูแล้วกัน แต่ว่าเครื่อง Record Player เราซื้อไปแล้วนะครับ ผมซื้อแร่นี้ไปเผื่ออันหนึ่งดีกว่า แค่อันเดียวพอ ก็ อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปอัปเกรดกันเลยแล้วกัน ก็น่าจะ 3,000 นะครับ Golden Hammer นะ ก็ตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่ 3,400 แล้วนะครับก็ เหลือไม่มากแล้ว ก็จะต้องรอลุ้นของอย่างอื่นไปนะครับ ก่อนจะจาก part นี้กันไปก็มาเรียกว่า ฟังเพลงกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า เรามีอะไรนะครับมีเพลงอะไรก็มีอยู่แผ่นหนึ่งนะครับเพราะว่า มันซื้อมาได้ทีละแผ่นนะครับก็ต้องรอวันพุธถัดไปก็จะมีขายเรื่อยๆก็จะมีธีมที่คุ้นเคยอย่างของ Back to Nature ของ Play 1ด้วยนะครับ แล้วก็มีของหลายๆภาค ดูจากข้อมูลแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> กว่าจะซื้อได้ครบก็น่าจะใช้เวลาพอสมควร ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับว่ามีเพลงไหนที่ แฟนๆของภาคไหนรู้จักกันบ้างหรือเปล่าแต่อันนี้เป็น Spring Theme นะครับของ Outset of Season ไม่รู้คือภาคไหนเหมือนกันนะ ผมเช็คดูก่อนนะครับแล้วก็ ใน part นี้เราก็ได้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นการอัปเกรดของแล้วก็มีอีเวนต์ Black Heart นะครับครั้งที่2ของ Jennifer นะครับ แล้วก็ได้เพลงนี้มา1อันแล้วก็แน่นอนสัตว์เลี้ยงนะครับเจ้าบิสกิตของเรา หรือว่าเจ้าแพนกวินของเรานั่นเองนะครับ ลองเช็คดูแล้วนะครับ ก็ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็น ธีมเพลงของภาคไหนเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาคนี้นั่นแหละ แต่อาจจะเป็นในเทศกาลพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า มันก็จะดังตลอดแบบนี้ครับ เรื่อยไปนะครับ ก็คือ เนี่ยพอเข้าเมืองมันก็เปลี่ยนไปนะครับ แต่เรากลับมามันก็เป็นธีมนี้ตลอด พูดง่ายๆว่าถ้าเรามีแผ่น record เยอะๆนะครับ วันไหนเราอยากจะฟังธีมเพลงไหน เราก็เลือกได้เลยนะครับ มันก็จะกลายเป็นธีมเพลงหลักของวันนั้นไป หรือว่าถ้าเราเบื่อๆแล้วเราก็เป็น default ก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ฝนตกไง default มันก็เลย <laughs> ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเพลงอยู่แล้ว นั่นเอง ยังไงนั่นก็เป็น Story of Season ใน part ที่ 11 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันในตอนหน้านะครับ part ที่ 12 จะพยายามทำอีเวนต์โดยเฉพาะคู่แข่งให้ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 17 ก็จะเป็นวันเกิดของ รัน แต่ว่าเราไม่ได้รับเชิญนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีระบบรับเชิญอยู่หรือเปล่านะครับในภาคนี้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เจอเหตุการณ์พวก Black Heart ครั้งที่ 2 เลยนะครับ หรือว่าเหตุการณ์คู่แข่งด้วยอาจจะยังไม่ได้ไปแล้วกัน ยังมีเวลาอยู่อีกเยอะนะครับ ใน เรื่องราวของ Story of Season เราเพิ่งเล่นกันมาได้ ถ้าจะพูดถึง <laughs> ในเรื่องทั้งหมดก็นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับยังไงเดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใน part ที่ 12 นะครับ สวัสดีแฟนๆของ Harvest Moon ด้วยนะครับ